สวัสดีครับพบกับผม SHIRO MOE GAME นะครับ วันนี้ก็มากับคอมโบตามคำขออีกเช่นเคยนะครับผม มาเรามาพบกันกับคู่ชนะใน รอบที่แล้ว ได้แก่คอมโบสุด meta อย่างวิสัทล็อต960 บอลนั่นเอง มาพบกันกับเจ้าประจำเรา ช่วงนี้มีแทบทุกคลิปเลย คิวบอลดากรุน คอมโบเป็น 470 เกียร์แฟตนะครับ วิสาล็อตเบิร์ดฟินิชก่อนนะครับ โคบอลดรากูนได้แต้มไป ประกอบสักครู่2-0รวดเร็วมาก เฮ้ย วิสาล็อตเป๋ว่ะ แต่ว่า วิสาล็อตได้นะ นิดเฉียดฉิวนิดเดียวนิดเดียวจริง1-2 2 เท่า 4-2 วิสัทล็อตเป็นฝ่ายนำ จบแล้วนะครับ โอ้โห ทำทรงมาอย่างดี แพ้วิสัทล็อตไปนะครับ ด้วยสกอร์ 7-2ทำทรงมาดีแพ้เฉย ตัวต่อไปที่จะมาพบกับ มหาพ่อมดนั่นก็คือ Night Mail 960 Unite อัศวินเกาะหนัก 1-0 วิสัทล็อตเป็นฝ่ายนำ เบิร์ดฟินิชก่อนนะฮะ เพราะว่า บิสบอลหลุดก่อนเป็น2-1ไนท์เมลเป็นฝ่ายนำ เฮ้ย 4-1ไนท์เมลเป็นฝ่ายนำ อุ้ยคอมโบนี้ เหมือนจะโหด 6-1ไนท์เมลเป็นฝ่ายนำไนท์เมลเป็นเบสที่ดีนะฮะ หลังจากการลองเล่นแล้วดีกว่าไทเซราเพสอีก 6-1แล้วอ่ะ 2-6วิสัทล็อตได้แต้ม เอาอย่าบอกนะจะเหมือนเดิม 4-6 วิสัทล็อตได้แต้ม <laughs> จบเลย จบเลยนะวิสัทล็อตเป็นฝ่ายชนะไป ทำทรงมาดีแพ้พ่อมดจนได้ ขอเอาอะไรใส่สักครู่นะครับ ตัวนี้ก็จะโดนข้ามไปนะ เพราะว่าชิ้นส่วน ไม่มีนะฮะชิ้นส่วนไม่มี ชิ้นส่วนอยู่กับวิสาล็อตไปแล้ว เราจะข้ามไปเลยนะ ต้องขออภัยด้วย มา ตัวต่อไปที่จะมาพบกับมหาพ่อมด นั่นก็คือ ยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเลเวลเวฟ370 W เสียดายในเมลทำทรงมาดีแพ้เฉย1-0วิสาล็อตเป็นฝ่ายชนะไป 2-0 วิสัทล็อตเป็นฝ่ายชนะไป 2 เท่า เวลเวฟตีเสมอขึ้นมา 3-2 วิสัทล็อตขึ้นนำ 4-2 นะครับ วิสัทล็อตเริ่มทิ้งห่างแล้ว 5-2 วิสัทล็อตนำโด่งแล้วครับ 6-2 หรือว่าวิสาล็อตจะชนะไปในลูกนี้หรือไนท์เมลจะตีตื้นขึ้นมาได้ รอจบ วิสาล็อตชนะไปอย่างขาดลอยนะครับ ตัวต่อไปที่จะมาเจอกับมหาพ่อมดได้แก่ ฟีนิกซ์รันเดอร์ 960 เฮกซ่านั่นเอง นกอมตะเราจะไหวไหมครับ เมื่อเจอกับมหาพ่อมด 1-0 มหาพ่อมดเป็นฝ่ายดำ โอ้ยเกือบออก3แต่ยังกลับมาได้พ่อมดเหนียวจริง 2-0 มหาพ่อมดเป็นฝ่ายนำ 3-0 พอหมดเหนียวจริงเหนียวจริง 4-0 โอ้โห นกอมตะ 5-0 เมื่อกี้ใจคิดไป6แล้วนะ6-0นะครับ โอ้โห นกอมตะเราจะได้สักแต้มไหมหรือพ่อมดจะชนะ 7-0 ไปเลย เมื่อกี้ครับ air hit นะครับเมื่อกี้จะไม่นับแต้มนะครับเพราะว่าชูตมาแล้วโดนบนหัวเลยต้องขออภัยด้วยครับ air hit นะครับไม่นับแต้มครับผม เป็น 7-0 นะครับ โอ้โห พอวนที่อึดถึกทน ของจริง ต่อไปนะครับเป็นเบปิดท้ายในคลิปนี้แล้ว ได้แก่ Shelter Deck 455 Under Nisten นั่นเอง เจ้ามังกรเต่าเรา1-0 วิสัทล็อตเป็นฝ่ายนำ ขออภัยครับขออภัย ลื่นไปนิด 2-0 วิสัทล็อตเป็นฝ่ายนำ ต่อให้เลยวิสัทล็อตบอก 3-0ต่อให้ 3-2 นะครับ 4-2 5-2 7-2 แข็งแกร่งจริงๆกับมหาพ่อมดวิสาดล็อต 960 บอลสมกับเป็นคอมโบเบต้า เก็บเรียบทั้ง 5 ตัวนะครับ แถมต่อให้ก็ยังชนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ